ครับสวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้า Channel นะครับผม บรรยากาศเช้าๆนะครับ เฮ้ย วันสงกรานต์นะครับ ดูนะครับ แม่น้อยหน่าก็ไม่ได้ออกมาถูนานแล้วนะครับผม ไม่ได้ออกมาข้างนอกนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะครับผม จากที่พ่อควานเจ็บ เกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้ไปไหนครับผมก็อยู่แต่ในคอกนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ นี่ก็ถือว่าออกมาเล่นน้ำนะครับผมถูต้นไม้นะครับผม นานๆนะครับผม ได้ออกมาทีหนึ่งนะครับ เฮ้ยเอา นี่ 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 นะครับดูลูกชายก็กวนกวนกวนครับกวนกวน กวนเอา ทำอะไรฮึบ นั่นนั่น นั่น ฮึบ เอาฮึบ เฮ้ย เฮ้ยเอา นี่ เกะกะเกะกะถอยไปแม่บอกว่าอย่างนี้ครับ ไปถอยไป พังหมด ตัวเท่าช้างนะหนูไม่ใช่ตัวเท่าแมวนะ โอ้ดูนะครับไม่อยากสนุกเลยนะครับเพชรจ้า เอาอุ๊บอุ๊บ ตามภาษาเด็กนะครับผมเล่นนะครับดึงแดงดึงแดงดึงแดงดูดู ดึงออกไปแล้วน้ำมันนะ เอ้ยเอ้ยมีเสียงมีเสียงนี่ นี่มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย เริ่มจะมีเสียงแล้วอึ๊บอึ๊บปุ้ย ร่างกายต้องการปะทะนะครับผม เด็กกำลังห้าวครับนี่กำลังห้าวเลย เอา โอ้หยิบทะลุขาหน้าออกขาหลังเอาฮึบ ฮึบดูนะครับอุ๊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 บเอ้ยเอ้ย นี่นาน ต้องโดนดิครับผม ต้องโดนสิครับผมไปกวนกวนทำไมกวนทำไม <laughs> โอ้เนาะ นั่นนั่นหาเรื่องอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้ว เด็กขี้ดื้อนะครับผม ชอบหาเรื่องนะครับผม นี่นั่น ครับทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผมนี่ กินน้ำต้องกินในโลกจำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม ตัวเล็กก็เหมือนกันนะครับผม ตัวเล็กก็เหมือนกันเพชรจ้าก็เหมือนกันนะครับผมการกินน้ำนะครับ ดูแม่น้อยหน่านะครับ จักจะกินจักจะเล่นเอ๊ะนี่ บ่ยอมอ้าปากเลย เอา ถูดีๆถูดีๆไม่ได้อาบน้ำนานครับผม เดือนละครั้งนะครับผมการอาบน้ำของผมนะครับ ว่าไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมก็เลยไม่ได้อาบนะครับผม หากินอะไรหากินเปลือกไม้นะครับเปลือกไม้ครับ เปลือกยูคา เปลือกยูคาก็กินนะครับผม ดูเด็กน้อยใช้พลังนะครับดูเด็กน้อยใช้พลังแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บเอาเฮ้ย เฮ้ยโอ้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  เอาดูนะครับ เหยียบขอบอ่างนะครับผม <laughs> โอ้ยหาแต่เรื่องเถอะเนาะหาแต่เรื่องเถอะเนาะ จะหาเรื่องดีเถอะ อาบให้แม่ดีๆเลยอาบให้แม่ดีๆนะครับผม เอา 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 โอ้ย กระดากปูตูดแล้ว เอา เอา เอาไปแล้ว เฮ็ดจั่งใด ฮึบ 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 เอา แย่งกันกินอะไรครับ อย่ากวนนะครับ อย่ากวน เดี๋ยวโดนนะครับ ดูสีผิวนะครับผม ผู้บ่าวแก้มแดงนะครับผม แก้มแดงนะครับผม แม่ เด็กน้อยแก้มแดงนะครับ เอา เข้าไปนอนดีๆ ลูก นอนดีๆ เร็ว นอนดีๆ อาบดีๆ เลย เอา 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 เป็นมาหยาดกันแล้ว โอ้ย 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 มึง ขาเหยียบ มึง โอ้ย วัดรักกระเทียมลงเดี๋ยวนี้ วัดรักลงเดี๋ยวนี้ กวนนะครับ กวนดื้อมึนมากนะครับผม ไม่ใช่ธรรมดานะครับผม เด็กน้อยนี่ ขนาดปี 2 เดือนนะครับผม โอ้ย เอายากนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาง่ายๆ นะครับผม ขนาดปี 2 เดือนนะครับผม ตัวขนาดนี้นะครับผม เอายากมากนะครับผม เพราะว่าเขาแข็งแรงนะครับผม โอ้ย เยอะ เยอะ แข็งแรงมากเลย ดูนะครับ ดู ดู ช้างน้อยที่แข็งแรงนะครับผม ฮึบ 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 เอา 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 หาเรื่องให้แม่นะครับผม หาเรื่องแล้ว ชอบกวนแม่นะครับ ดูนะครับ ดู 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 ดูเขากวนแม่ครับ <laughs> แม่จะถูไม่ได้นะครับ จะกวน ดู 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 วน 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 <laughs> แม่จะทำความสะอาดร่างกายนะครับผม ชะล้างไม่ได้เลย ชอบกวนแม่นะครับผม เด็กน้อยชอบหาเรื่องนะครับ <laughs> ครับผม เอา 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 ฮึบ เอา โดนส้นเขา โดนส้นเขา ระวังโดนส้น ระวังโดนส้น ฮึบ ฮึบ นั่น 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 <laughs> เอ๊ะ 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 เอา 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 ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ นะครับผม ขอบคุณพ่อแม่ทุกๆ คนทุกท่านนะครับผม ก็อย่าลืมครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ Subscribe กดติดตามนะครับผม ให้กับแม่น้อยจ๋าเพชรจ้า Channel ด้วยนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ